โอเคค่ะ เลขความฝันนะแบบนี้เห็นเลขเราชอบตาม แม่ไม่จำเป็นต้องเล่นทุกเลขที่หนูให้ นะคะไม่จำเป็น นะคะเพราะว่าหนูว่าหนูก็ อ่ะก็คือว่าถ้าชอบตามแล้วกัน พันนั้นร้อยก็ประมาณนั้นแหละค่ะประมาณ100 200 200-300นะคะเดี๋ยวไปเอาในลิงก์นะเอาแบบนี้เข้าเห็นเลขก่อนแล้วก็หาซื้อก่อน นะคะเพราะให้สิทธิพิเศษคนบางคนทุกคนคนกดเข้าลิงก์ไปเนี่ยเขาก็ต้องได้เลขก่อนถูกต้องไหมเพราะเขาอุตส่าห์กดลิงก์ที่เจให้เข้าไปดูเลขนะคะเจจะไม่แคปหน้าในสดได้ยังไงอะ เพราะว่าในสดเดี๋ยวเจให้แคปกันแต่ให้แคปตอนท้ายๆให้แคปพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นขึ้นมาดามเฮงอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เป็นในนี้นะ เนี่ยค่ะ อันนี้หนูปักหมุดอยู่นะแม่นะแม่ดูนะนี่หนูปักหมุดอยู่หนูคลิกเข้าไปนะ นี่เป็นบ้านทวีคูณค่ะแม่ทวีคูณ159อันนี้คือลิงก์ที่2นะคะมาดามเฮงก็ได้ค่ะ ลิงก์นั้นก็ใช่ค่ะแต่ว่ามาดามเฮงเต็มแล้วอันนี้เป็นลิงก์ที่2นะแม่นะถ้าแม่เห็นเลขหนูแม่ชอบก็ตามนะเผื่อหนูคิดว่าเลขที่เลขฝันหนูอะแม่อาจจะเห็นแม่อาจจะซื้อไปหลายคนแล้วอันนี้จริงเพราะว่าเป็นเลขที่ สวย แล้วก็เกือบดัง VIP ลงให้แล้วค่ะมีหลักฐานกลุ่ม VIP ลงให้หมดแล้ว ให้แอดมินลงให้ละ จริงๆอ่ะไม่อยากให้หรอกนะแต่คือแบบมันฝันไง เดี๋ยววันนี้ลงลาว VIP ให้ ลาว VIP จะลงเสาร์อาทิตย์งงมากคนมาตามลาว VIP เยอะมากพอให้เข้านิดหน่อยแหม พอหลุดยังไม่มีใครจะสนใจเลย ยีหวยแบบที่ไม่ให้ไม่ถนัดเนี่ยฟุกเข้าหวยฟุกเข้าค่ะ ทุกคนอย่าพึ่งแบบเจแม่นลาว VIP นะอย่าพึ่งมันฟุกเข้า อ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างนะแม่นะเห็นแม่นลินนั่งอยู่ข้างหลังใช่ค่ะแม่นลิน
สวัสดีค่ะ
เห็นบอสนอนอยู่ก็เลยไม่กล้าส่องไป <laughs> ตาไวกันจริงๆเลยนะพวกเธอเนี่ย จริงๆฉันยอม
มอสคือตีตัวนอนอะ <laughs> แล้วแบบ นอนน่ารักนะ
นอนแบบน่ารักน่ารักอ่ะนอนแบบกันเองกันเองอ่ะ
แม่ขาชาแน่
นอนแบบจริงจังอ่ะกูเห็นแบบ บอสหลับจริงจังเลยไม่กล้าแผ่นกล้องไปอ่ะ
เอารอบบ้านเลยแอบข้างนอกด้วย เอาเป็นไม่รู้
เล่าความฝันได้ไหมคือเมื่อคืนน่ะเจ๊นอนอยู่แล้วเจ๊อ่ะ
บอสักดอก เดือนชาตินึงจะเอาไปให้เดือนนึงมันเท่าใดก็เอา
ก็ฝันเห็นเลขนี้อ่ะ เหมือนเจ๊กำลังเดินไปที่ไหนสักที่อะค่ะ
เท่าใดก็เอาแล้วอ่ะ
เหมือนเจ๊กำลังเดินผมเห็นอาจารย์ไฝ
โอ้ยมีโทรหา ถ้าทายสำนีจะทาย
เหมือน เมื่อคืนเจ๊ฝันใช่ไหมเหมือนเมื่อคืนอ่ะฝัน เหมือนเดินกำลังเดินไปไหนสักที่หนึ่งเหมือนเป็นวัดอะค่ะ
ได้ขึ้นบ้านพร้อม
เหมือนเจ๊กำลังไปทำบุญแล้วอยู่ดีๆอะเลขเนี้ย
พอ หาลูกให้เขา
ลอยมา ตรงหน้าประตูวัด
ลูก
เจ๊ก็เลยแบบ
เวมาให้เกิดในเขา
อีกใจหนึ่งอะนะหรือว่าเอ้ยหรือว่ากูคิดหวยจนเห็นเป็นตัวเลขไปหมด
ไปหลัง
หรือว่ายังไงไม่รู้อะ
ห้องเลยแอบ ห้อง
แต่ก็คือเลขสวยอยู่
ตรวจ
อันนี้เขาเข้าใจแบบว่า คือเจ๊อะ แบบว่า เฮ้ยหรือว่ากู
เออนั่นล่ะ
คิดเลขเยอะเกินจนแบบ
บอกต่อได้
เก็บไปฝัน แต่เลขเนี้ยมันลอยมานะลอยผ่าน
แคปแท้
คือเจ๊กำลังเหมือนกำลังเดินไปทำบุญเข้าวัดนั่นแหละและเลขเนี้ยลอยมา
ทำใจบอกเขาได้สั่งมาเที่ยวเดียวว่า หมองไหนมานำ
เห็นเป็นตัวเลขค่ะแล้วก็อ่ะ
ยังว่าทั่วบ้านทั่วบ้านเขาไปเบิ่งในแชทที่พิมพ์กับแอม
กลุ่ม VIP ลงหมดทุกกลุ่มแล้ว90กลุ่ม แต่กลุ่มฟรียังไม่ได้ลงให้ นะจ๊ะ กลุ่มฟรีจะยังไม่ลงให้นะแต่ว่ากลุ่ม VIP ลงให้หมดแล้ว นะคะเจ๊ต้องลงในกลุ่ม VIP ก่อน นะคะตอนนี้เข้าใจด้วยเพราะเครื่องค้างแล้วตอนนี้ เอา พี่เปิดลิงก์หน่อยดิ ต้องโทรหาอีกแล้วกูเนี่ยปัญหากูอีกแล้ว เปิดลิงก์เลยค่ะกลุ่มปิดค่ะ
ครับ อ๋อเปิดลิงก์ในไหนครับ
ในกลุ่มที่แอดดึงลูกค้าเข้าไปอะค่ะ
อ๋อได้ครับ
กูก็ไม่อยากจะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเกิดอุบัติเหตุแป๊บหนึ่ง พอดีเดี๋ยวบอดเตะออก ขอบคุณนะคะขอให้ปังงวดนี้ นะคะ อ่ะมาแม่ แม่เข้าลิงก์ด้านล่างได้ไหม แป๊บหนึ่งนะเจกำลังโทรให้แอดมินเปิดลิงก์ให้อยู่ค่ะ แต่ใครอยู่กลุ่ม VIP คือได้แล้วนะ โอเคเปิดแล้วแต่ถ้าใครอยู่กลุ่ม VIP คือลงให้หมดแล้วนะคะ อ่ะมาต่อเลยนะคะเข้าได้เลยเจ๊เปิดลิงก์ให้แล้วค่ะ ทุกคนไม่ต้องไปมือบอลไปกดอะไรนะเดี๋ยวมันกลุ่มปิดแล้วเดี๋ยวบอดเตะออก นะคะรับแค่อ่ะ สิทธิพิเศษอ่ะ300คนแล้วกันจบโอเค อ่ะไป อ่ะโอเคนะอันนี้คือ ลิงก์เข้าง่ายนะคะก็เข้าไปได้เลย นะคะเข้ากลุ่มเนี้ยไม่ได้เลขเลยแป๊บนึงสิเดี๋ยวลงให้ใจเย็นๆสิแหม รีบร้อนกันจริงๆเลยวันนี้มีฮานอยป่ะทุกคนวันนี้มีหวยฮานอยไหมใครรู้บ้าง วันนี้ฮานอยเปิดไหม โหลโหลโหลมีใครรู้บ้าง มีใครรู้บ้างว่าฮานอยเปิดหรือเปล่า
ตรุษจีนใช่ไหมคะ
ค่ะแม่เห็นเขาบอกว่าปิด4วันนะคะ ยันถึงวันที่4กุมภาค่ะ กลุ่ม B เจ๊ลงได้แล้วแล้วก็ กลุ่มนี้พี่ถ้าพี่บอกเขาไม่ได้ลิงก์นี้เข้าได้ค่ะที่หนูให้ ไม่เปิดหรอนอยปิดอุ้ยมันหลายวันเลยอ่ะแล้วเจ๊จะทำยังไงอ่ะ ตรุษจีนหุ้นปิดไหมอ่ะตอนนี้กลุ่มจะเต็มแล้วนะ อ่ะ ส่งให้แล้วส่งให้แล้ว ลงให้แล้วในกลุ่มอ่ะ ถ้าใครบอกไม่ได้จะตีให้ ปิดอีกแล้ว ปิดอีกแล้วขยันปิดเก่งจริงๆ ลิงก์ที่เจให้คือไม่โกงนะคะ ปิดอีกแล้วค่ะ
ปีนี้แล้วอ๋อ
ค่ะพี่คอยดูหน่อยโอเค จ้าจ้า
ได้ครับ
เปิดค่ะนาคา <laughs> คืออะไรหามาหน่อย เปิดค่ะราคาแทงเมื่อกี้นอยปิดถึงวันที่3ในเวทเปิดครับ อ่ะโอเคทุกคน